สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม อยู่กับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกอีกเช่นเคยครับผมนะครับ ไอ้รุ่นใหญ่ไปแล้วครับผมเหลือแต่รุ่นกลางครับผมนะครับนี่ก็สวยครับผม เป็นทรงแบบไม่มีหลังคาไม่มีไอ้ฝาข้างครับผม นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม จะให้ดูชมสองคันรวดเลยครับ นะครับ เราจะมีไฟให้ครับผม ไฟเลี้ยว คันนี้ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับนี่ครับ กระจกมองหลังครับผม สวยงาม ท่านใดที่กำลังมองหาก็มาได้ นะครับ นี่ก็แบบฝากระโปรงเปิดได้ครับผม power น่าจะเป็นตัวโตกระปุก power หรือเปล่าครับไม่แน่ใจ นะครับ ไดชาร์จไดสตาร์ทใส่ให้แบบนี้เลยครับ ลูกค้าก็เอาไปเดินสายไฟเองนะครับหรือให้ทางเราเดินให้ก็ได้นะครับแต่ต้องบวกราคาเพิ่มครับ ไหนจะแบตเตอรี่แล้วก็ค่าเดินสายไฟค่าช่างครับผม สนใจรถคันไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าคลิปครับผม นี่ครับ <coughs> จะให้ชมบรรยากาศรอบๆคันก่อนนะครับ ครับ สวยงาม นี่ก็จะเป็นกล่องใส่เครื่องมือครับผม นี่ ครับ ในคันซีสวยครับผม <coughs> สีสวยทั้งเส้นเลยนะ ครับ ยางสวยครับ <coughs> สีเส้น นะครับอันนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายครับ <coughs> ใส่ให้เรียบร้อย นี่ครับผม ท่านใดสนใจพร้อม มาชมรถก่อนก็ได้ครับผม ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อครับผม ก็จะแดดอาจจะแรงหน่อยนะ ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำครับผมสีดำตัด สีบรอนซ์แดง เพิ่มนะ เด็กอีด
เฮ้ยอะไรวะ
<laughs> นะครับ <coughs> สีเขียว คันนี้ก็จะเป็นอีกคันครับผมนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางเหมือนกันนะครับ นี่ครับเขียวเหนียวซับ นี่ ระบบก็เหมือนกันเลยนะครับผม นี่ แดดอาจจะแรงเลยนะพี่น้องนี่ครับ วันนี้ไดชาร์จใหญ่มากเลยครับผม ในสตาร์ท มอลลี่ วันนี้ก็จะเป็นคลัตช์สาย ครับคลัตช์สายก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับคลัตช์สาย <coughs> คลัตช์สายคลัตช์สาย นี่ครับสุดทรงเอวก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับ รุ่นกลางครับ รุ่นกลางเหลือ2คันนะครับรุ่นเล็กเหลือคันหนึ่งนะครับ กล่องใส่เครื่องมือ นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม คันนี้ก็จะมีหลังคาครับผมแล้วก็ฝาข้างเปิดได้3ทิศทางครับ นี่ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม ราคาก็ต่อรองได้เล็กน้อยครับผมคันนี้2คันครับ ราคาน่าจะเท่ากันครับผม เดี๋ยวสอบถามให้ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าคลิปครับผม รถพร้อมใช้งานทั้ง2คันครับผมนะครับคันเล็กก็อยู่ฝั่งนู้นครับผม คันเล็กที่ลูกค้า คอมเมนต์มาครับ ยังอยู่นะครับ ท่านใดพร้อมจบก็ คอมเมนต์มาได้เลยหรือโทรสอบถามมาได้ครับผม อาจจะย้อนแสงหน่อยนะพี่น้อง ให้ชมประมาณนี้ก่อนครับผม นี่ครับ นี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องรถไถโซนบ้านนอกด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
ผมแล้ว